เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย HONDA REBEL สามร้อย ปี สองพันสิบแปด นะฮะ สวยๆเลยนะครับนะ คันนี้นะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะ มีกระจกแต่งมาให้ด้วยนะฮะ ชุดสีสวยๆเลย เครื่องเดิมนะครับ จากโรงงานเครื่องแห้งๆ ไม่เคยแกะเลยนะครับผมนะ ท่อเนี่ยเป็นท่อแต่งของ เอ็ม โฟร์ นะครับ มี rack กับกล่องหลังมาให้ด้วยนะ รถคันนี้พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะ ระบบไฟติดครบนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยครับผม สวยมากๆเลยนะฮะ สไตล์ chopper bobber สุดๆไปเลยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้แห้งๆเลยนะ หากใครนะครับที่กำลังหารถสไตล์ chopper แบบนี้นะครับผมห้ามพลาดเลยนะฮะ อ่า รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะ อ่า ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ มาฟังเสียงท่อกันเลย ลั่นๆเลยนะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย